สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง LONG TUM DOO R-ROI-D นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะนำเสนอ เมนูอร่อยๆสไตล์อีสานก็คืออ่อมไก่แห้งครับ เรามาเริ่มเลยนะครับ ซึ่งมีวัตถุดิบดังต่อไปนี้นะครับ ไก่เป็นไก่เหนียวนะครับ หนังทาขมิ้นสับเป็นชิ้น ตามความชอบครับ ว่าต้องการชิ้นขนาดไหนประมาณไหนก็สับเอาตามใจนะครับ แล้วก็มีพริกแห้ง กระเทียมหอมแดงเกลือโขลกใส่กันนะครับ แล้วก็มีผงนัว ใบแมงลัก หอมแดง ทำการล้างปอกเปลือกผ่าทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดฉีก แล้วก็ผักชีลาว ต้นหอม หั่นเป็นท่อนนะครับ แล้วก็ ตะไคร้ หั่นเรียบร้อยครับ เป็นชิ้นแล้วก็มี น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลาครับ เรามาลองทำเลยครับว่าหน้าตา อ่อมไก่แห้งจะเป็นแบบไหนครับ เรามาเริ่มเลยครับ ต่อไปเราก็ทำการตั้งกระทะนะครับ ตั้งกระทะเปิดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึงครับ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ใส่เครื่องแกงที่เราโขลกนะครับ เครื่องแกงนี่โขลกหยาบๆนะพริกกระเทียมหอมแดงโขลกหยาบๆไม่ต้องละเอียดก็ได้ครับหรือใครจะละเอียดก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วก็ใส่ไก่ครับ ก็ผัดไก่ คลุกเคล้าเข้ากับเครื่องแกงครับ โอ้ฉุนน่าดูเลย แกงครับ จากนั้นเราก็ใส่น้ำครับ ผมใส่น้ำประมาณ1 ลิตรนะครับ เข้าไปเลยครับ ประมาณ1 ลิตร จากนั้นก็ปิดฝาไว้ครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก40 นาทีครับ เพื่อให้ไก่มันเปื่อยครับ เอาละครับ 40 นาทีผ่านไปนะครับ เราก็มาเปิดดู โอ้ น้ำแห้งพอดีเลยครับ แล้วก็ผ่อนไฟนิดนึงครับ ก็ตามด้วยนะครับ ใส่ตะไคร้ครับ ใส่แล้วก็หอมแดงที่เราปอกเปลือกผ่าไว้ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูด นี่เลย น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าก็ตามความชอบนะครับ ก็ใส่ระวังแล้วกันเผื่อเค็มนะครับ น้ำปลาร้าเค็มอยู่แล้ว นี่ก็ ผัดเข้าให้เข้ากันครับ ตามด้วยผงนัว ไฟนิดนึงครับ แล้วเราก็ปิดฝา ต้มต่อประมาณ10 นาทีนะครับ เพื่อให้เครื่องที่เราใส่ที่หลังนี้ให้เข้ากับเนื้อไก่นะครับ10 นาทีผ่านไปแล้วก็เปิดดูครับ ก็ทำการ ชิมครับว่ารสชาติโอเคไหม เมื่อกี้เราก็ใส่น้ำปลาร้าไปเยอะพอสมควรครับ ชิมดูครับ รสชาติพอดีเลยครับ เราก็ไม่ต้องเติมน้ำปลาเพิ่มครับ เราก็ใส่นี่เลยครับ ข้าวคั่วครับใส่ไปเลย ข้าวคั่วใส่ที่หลังนะครับ แต่ว่าเราใส่ ก่อนหน้านี้มันจะทำให้ข้าวคั่วมันบานแล้วก็มัน จะเหนียวมันจะหนืดนะครับ ตามด้วย นะครับต้นหอมที่ซอยไว้ แล้วก็ ชีลาว ก็ ใบแมงลักครับ แต่ไม่ได้ก็ตามความชอบนะครับ แล้วก็คนคละเคล้าเข้ากันครับ อ่อมไก่ต้องเน้นผักเยอะครับและอร่อย ก็หอมใบแมงลักหอมนะครับผักชีลาวนะครับ แล้วผัดให้เข้ากันให้ผักใบแมงลักต้นหอมผักชีลาวสลบนะครับ อ่อมไก่แห้งครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับเรียบร้อยแล้วครับเสร็จ หอมตักเสิร์ฟ โอเคเสร็จครับ โอเคครับเรียบร้อยใส่จานครับ อ่อมไก่ แห้ง แมงผักสีสันน่าทานครับ ทานกับข้าวเหนียวอร่อยๆข้าวเหนียวร้อนๆนะโอ้สุดยอดเลยครับ นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ อ่อมไก่ ก็ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้นะครับหรือดัดแปลงต่อยอดอาจจะเป็นการใส่ผักใส่มะเขือใส่กะหล่ำปลีใส่กวางตุ้งอะไรก็ได้นะครับ สามารถนำไปทำตามมาต่อยอดได้นะครับ สัดส่วนนะครับผมว่าผมใส่ตามใจมากกว่านะครับอาจจะไม่มีสัดส่วนที่พอดีพอดีนะครับ เราต้องการแบบไหนใส่อะไรเยอะก็จัดตามใจเลยครับรสชาตินี้รับรองอร่อยแน่นอนนะครับ แล้วทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตามของคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ลองทำดูอร่อยดีนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ